อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Jatupon Thongsuk ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ นี่ได้การันตีครับผม อ่าสวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมตัวพิเศษนะครับเป็นสิบล้อหัว สิบเจ็ด เอ็น นะครับสเปคพิเศษนะครับ เจ้าของเขาใจรักครับ คันนี้ก็เป็นคันที่สามของเจ้าของเขาแล้วครับอ่าคันนี้มีบังแดดด้วยนะครับ กระจกมองข้างเป็นแบบเหมือนหัวลากเลยนะครับ แต่มาในรูปแบบ สิบล้อนะครับ นี่แล้วดูหมวกนะฮะหมวกนี่หมวกใหญ่ด้วยนะครับชิ้นบนเนี่ยชิ้นใหญ่มากนะครับ อย่างงามอ่ะ โอ้โห สุดยอด โอ้งามงามงาม อ่าเรามาดูเพลากัน นี่โอ้โหเพลา โอ้ถังน้ำมันเป็นถังใหญ่ด้วย โอ้สี่ร้อยด้วยนะ โอ้โห สุดยอดสี่ร้อยเลยเว้ยถังนี้ เห็นว่ารถเห็นว่ารถคันนี้ไปต่อเป็นดัมคอกนะ อ่า เดี๋ยวรอชมตอนเสร็จอีกทีนึงเนาะโอ้ยมีเกียร์ขวาด้วย โอ้โห มาดูภายในกัน นี่นะครับ B หก สี่ เอ็น แซด Netherlands นะครับ โอ้โหเนี่ย โคตรโอ้โหฟินสุดๆอ่ะเป็นสิบล้อ นะครับ นี่เห็นไหมที่วางแก้วนะครับแหม เปิดไฟในหัวเก๋งนะครับ มี โอ้มีล็อกถอยด้วยแล้วก็ โอ้เทดำหางเลยเหรอเนี่ย ฮิวโฮ พี ที โอ สองเพาสองแก๊กโอ้ยมีเทเลอร์เบรกด้วย เบรกมือธรรมดาคลาสสิกดี ตัดไฟ รับปัดเจ็ดนิ้ว นี่ครับที่นอนเขาที่นอนของ หัว สิบเจ็ด เอ็น สิบล้อนะครับมีราวด้วยนะครับ มีราวให้ด้วยนะ ทุกที่เราจะเห็นเป็น สิบเจ็ด แอล เนาะ อันนี้เป็น สิบเจ็ด เอ็น นะครับ แต่พูดถึงความใหญ่ก็ หลังคามันเอ้แคปมันใหญ่ไปนะครับถ้าพูดถึงไง มันต่างกันตรงไหนก็แคปนี่แหละครับ ยี่สิบ แอล ยี่สิบ เอ็น ก็ว่าไป ยี่สิบ แอล หลังคาก็จะแบน แบนเรียบ โอ้มีบังแดดเนี่ย โอ้โหเท่เลยมีบังแดดด้วย รีโมท Opticruise โอ้โหหน้าปัด ยังไม่ได้เซตอะไรเลย นี่สองเผา แรงดันลม นี่ลมเต็มเลยวะ ไม่ธรรมดา ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เออผมลืมดูที่เบาะผมนั่งก็เป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังเลย ส่วนฝั่งนี้เหมือนเดิมครับไล่ฝ้านะครับเปิดไฟหรี่ไฟหน้าต่างๆนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นเบาะ เบาะหนังสองฝั่งนะครับเป็นสองฝั่งด้วย โอ้โห แต่ออปชันนี่เขาก็ถือว่าเยอะนะเนี่ยมันมีล็อกห่างด้วยนะครับ ล็อกถอยนะฮะ เนี่ยมีออปชันสองตัวนี้ เดิมจากโรงงานเลยนะครับ สิบสองโวลต์ โอ้โหเท่ว่ะ การไฟเลี้ยวไฟหน้า ฉีดกระจกปรับระดับนะ โอ้โหสิบล้อ อย่างรอเลยอะ ปึ๊บ อ่ะให้ดูนะครับ นี่ โอ้โหไฟหน้าเปิดอยู่ เออใช่ลืมเปิดให้ดูเก๊ะขวาเลย อ๋อสิบล้อ มีเก๊ะขวาด้วย อ๋อท่อแหมดูท้ายท่อให้ดูอ๋อท่อดีไซน์ใหม่โคตรโคตรสวยอะ แนวแนว ช่วงล่างเขาเนี่ย จัดว่าเต็ม โอ้ยงามจริงๆ อีกฝั่งนึงเป็นสปริงนะครับแล้วเป็นเบาะหนังอ่าหนังหนังทั้งคู่เลยนะครับ โอ้สูงอยู่ แล้วแต่ชอบนะจะเป็น ยี่สิบ แอล ก็ได้ ยี่สิบ แอล ก็สวย ยี่สิบ แอล ยี่สิบ เอ็น แต่คันนี้มันสวยจริงๆเลยครับ ตันมีบังแดดโอ้โหสวยจริงๆบังแดดเนี่ย งามอ่ะ จะถ่ายเดินไปหลังกว้างให้ดูนะครับ นี่นะฮะตัวตัวรถเขา แต่รอชมตอนเขาต่อเสร็จนะครับ สวยจริงๆอ่ะสิบล้อ สิบเจ็ด เอ็น โอ้ หาชมให้เพลินๆเลยครับแฟนๆ โอ้ นานๆทีมันจะได้มาครับรถแบบนี้ นานๆทีเราจะได้เห็นครับ มันสวยจริงๆอ่ะผมก็ยอมรับว่าเออมันสวยมากเลยนะครับสวยในแบบของหัวของเขานะฮะ ตามสเปค อ่าสวยทุกรุ่นแหละครับเนาะ ไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบนี้อ๋อ ตัวกันตัวกันโคลง โคตรหนาเลย อ่าโอเคครับเดี๋ยวเอาไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะชมตอนต่อกระบะเสร็จนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ
จัดไปพี่จัดไป
ที่การเกษตรอุดรครับผม
จัดไปครับผม